สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีดีม Channel วันนี้นะคะก็มาพบกับดีมเองค่ะ วันนี้ดีมนะคะก็ได้ไปไหว้เชงเม้งอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้นะคะเราไปที่สุสานสุขาวดีนะคะ ที่ตรงนี้นะคะจะอยู่บนเขาเราจะต้องเดินขึ้นมากันนะคะ ทริปนี้นะคะก็มีผู้สูงอายุนะคะ เยอะเหมือนกันแล้วเขาก็สู้ขึ้นมาได้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะจัดของนะคะ อันนี้ดิมขึ้นไปโปรยดอกไม้เองเลยนะ ก็จะจัดเตรียมกระดาษธูปอะไรต่างๆนะคะ นี่คือที่เผากระดาษ แล้วก็อันนี้คือของทั้งหมดนะคะ ที่เป็นพวกกระดงกระดาษที่เราเอามาเผาเงินทองอะไรแบบนี้นะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะจุดเทียนนะคะ เราก็ปักนะคะ เราเนี่ยจะเอาตัวหนังสือนะคะ ภาษาจีนนะคะ ออกหันหน้ามาหาเรานั่นเองนะคะ เราจะใช้เป็นฟักนะคะ ตัดแล้วก็ปักนั่นเองค่ะ แล้วก็มีอาหารเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่เลยคนก็จะเยอะประมาณนี้เลยนะคะ สุสานก็จะค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะจุดธูปไหว้นะคะ ก็ตามในคลิปวิดีโอเลยนะคะ วันนี้ไปนะคะ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมทุกคนจะมีผ้าห่มติดตัวใส่เสื้อกันหนาวนะคะ เพราะว่ามันหนาวมากค่ะ แล้วทุกคนนะคะไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้นะคะ และวันนี้เนี่ยดีมใส่เสื้อกันหนาวทั้งวันเลยค่ะ และบางคนนะคะก็ใส่เสื้อค่อนข้างบางนะคะ เราก็หนาวมาก เป็นลมหนาวนะคะ แต่นี่เป็นเดือนเมษายนนะทุกคน ถึงกับก้อนทองปลิวไปหลายครั้งมากเลยนะคะ และเรานะคะก็กำลังจะเผากระดาษเงิน กระดาษทองนะคะ ไปให้บรรพบุรุษของเรานั่นเองค่ะ โอ้โห มีผมบังด้วยนะคะ ขัดจังหวะมากเลย อันนี้นะคะจะเป็นถุงๆนะคะ ที่นิมเคยรีวิวไปแล้วนะ ไปดูได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะจุดไฟเผาแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ คนที่ไปเผานะคะก็จะรู้สึกค่อนข้างหนาวนะคะ เพราะว่า เอ่อลมมันค่อนข้างเย็นก็ไปผิงไฟตรงนั้นนะคะ และตอนที่ดีมกลับมาถึงบ้านนะคะ ดีมนะคะก็เจอผีเสื้อเนี่ยสีเขียวตัวค่อนข้างใหญ่นะคะ ที่ครอบครัวเราทาราสิริไพฑูรย์นะคะ นิยมว่าบรรพบุรุษของเราที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ มาหาเราค่ะ แต่อันนี้นะคะดีมนะคะบอกก่อนนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะลาของกลับบ้านนะคะ ครั้งนี้นะคะเราไม่ได้ทำอาหารนะคะ มาไหว้นะเราซื้อเอานะคะ สองวันนี้นะคะก็จะมีเป็นพวกขนมนมเนยเยอะมากกว่านะคะ น่าเสียดายมากเลยค่ะดีมไม่ได้ถ่ายตอนจุดประทัดมาให้ทุกคนดู เพราะว่าดีมกลัวนะคะ ดีมหนีลงมาก่อนเลยค่ะ และตอนนี้นะคะดีมนะคะก็ได้ถ่ายตอนที่ทุกคนนะคะกำลังเดินลงมาที่รถนะคะ ค่อนข้างที่จะลำบากมากเลยนะคะ คุณยายดีมนะคะมีความสามารถพิเศษนะคะ เขามีบันไดอยู่สามขั้นใช่ไหมคะ คุณยายดีมนะคะ ไม่ก้าวขั้นที่สามค่ะ ก้าวขั้นที่หนึ่งเลย
รับโทรศัพท์
คือคุณพ่อนะคะลากคุณยายลงมาแบบ
เนาะก็เลยบอกพี่ ให้เข้าใจก่อนนะคะ
อย่างเร็วเลยนะคะหิ้วปีกเหมือนคุณยายบินได้ลงมา
แล้วถ้าฟังแล้วเนี่ย คิดว่าน่าจะ
เลยนะคะ
วิ่งได้ไหม
ข้างหลังนะคะก็ค่อนข้างที่จะระวังนะคะเพราะว่า
มันไม่น่าจะยากเลยเนาะถ้าร้านเคยวิ่งการไฟฟ้ามาน่ะ
ทุกคนสังเกตไม้ไผ่ให้ดีๆนะคะ
เออ เนาะลองดู
มันอาจจะ
แล้วก็อย่าลืมฝากเอกสารให้กับพี่เต่านะน้องรัก
สามารถทิ่มตาเราได้นะเราก็ต้อง
นะ
ระมัดระวังนิดนึงแล้วก็ต้องหิ้วของลงมาด้วยนะคะ
โอเคค่ะตามนั้น แบบนี้แล้วค่ะ
คงลำบากน่าดูเลยนะคะ
เพราะน้องแชมป์ก็อยู่กับพี่มาหลายเดือนอยู่
ทุกคลิปเป็นอะไรไม่รู้ ทุกคนจะต้องมาชนกล้องดีมทุกคลิปเลยนะคะ
เนาะลองคุยกันก็ได้ ว่าอยู่กับพี่แล้วเป็นยังไงบ้าง เก่าแล้วพี่พี่ส่งหน้าไลน์พี่เต่าไปให้ด้วย
คนของเรานะคะก็ ค่อนข้างที่
นะคะ
จะเยอะนะคะแล้วก็มีแต่ผู้สูงอายุด้วยนะคะ
โอเคค่ะตามนั้นขอบคุณ
เรานะคะไปเหมามะม่วงร้านหนึ่งมาด้วยนะ
ให้เขาถ่ายหน้าบัตรประชาชน ด้านหน้า
แต่ดีมซื้อมะม่วง
ทางลำพูนก็อยาก
เขียวเสวยมาสองถุงหายไปหมดเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
พรุ่งนี้
บ๊ายบายค่ะ